อ๋อมีผู้ถามบอกว่าทำกรรมอะไรถึงเกิดเป็นกระเทยแล้วกระเทยเนี่ยบวชในพุทธศาสนาได้ไหม อ่ากระเทยในในตามคัมภีร์พุทธศาสนาเราแบ่งประเภทกระเทยออกหลายพวก และไปตรงกับ วิชาทางชีววิทยากับวิชาแพทย์ที่เขาจัด ระบบประเภทกระเทยไว้ด้วย คือคำว่ากระเทยตามความเข้าใจของเราเนี่ยยังเข้าใจผิดๆอีกมาก นึกว่ากระเทยแล้ว อ่าเป็นคนรักกระเพศ ทุกคนไป ความจริงกระเทยตามวิชาทางแพทย์ก็จะเป็นสองพวกใหญ่ๆนะฮะคือกระเทยแท้กับกระเทยเทียม พวกกระเทยเทียมเนี่ยภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าพวก homosexual แปลกันว่ารักร่วมเพศ พวกรักร่วมเพศ พวกนี้น่ะ เป็นชายจริงหญิงแท้หมด ไม่มีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งที่จะบ่งว่า วิปริตไปเลยอวัยวะทางกายเนี่ยไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งวิปริต ถ้าจะวิปริตบ้างก็เป็นเรื่องภายในเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของอะไรระบบวงจรต่างๆไม่ใช่ภายนอก ภายนอกอะไรไม่มีวิปริตชายก็ชายจริงหญิงก็หญิงจริงทีเดียว แต่ถ้าว่าเป็นโดยจิตใจ เป็นโดยจิตใจมีความนิยมแตกต่างไปกับคนทั่วๆไป รักเพศเดียวกันเรียกว่า homosexual พวกนี้เรียกว่ากระเทยเทียม ถ้าเป็นพวกนี้แล้ว มีอีกแบ่งทางพุทธศาสนาแบ่งแยกอีก ถ้าเป็นกระเทยเทียมนะบางพวกบวชได้บางพวกบวชไม่ได้ บางพวกบวชไม่ได้คือประเภทที่ว่าวิปริตมากๆบวชไม่ได้ ประเภทที่ว่าเป็นบ้างหายบ้างก็พอจะบวชได้ พอจะอบรมกันได้บวชกันได้เป็นบ้างหายบ้างไม่ใช่เป็นจำเจอยู่ตลอดทุกเมื่อเชื่อวัน อย่างนี้บวชได้ ส่วนกระเทยอีกอีกอีกประเภทหนึ่งเป็นกระเทยแท้ พวกนี้ห้ามบวชเด็ดขาดในธรรมวินัย แล้วก็ถ้าพระไปคบค้าสมาคมด้วยปรับอาบัติด้วย ห้ามไม่คบค้าสมาคมคบค้าสมาคมเป็นอาบัติถูกต้องเนื้อต้องตัวเป็นอาบัติพวกนี้พวกกระเทยแท้เนี่ย มีเครื่องหมายเพศวิปริตออกมาภายนอกชัดเจนเลยเช่นว่าผู้ชายเกิดมีเต้านมขึ้นมามีหน้าอกเหมือนผู้หญิง แล้วก็ผู้ชายก็มีมดลูกเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นผู้หญิงไม่มีหน้าอกหน้าเป็นอกสามศอกมีขนขึ้นนี่หน้าอกเหมือนเหมือนผู้ชาย เสียงหนวดหนวดเงาะหนวดงอกออกมารุ่มเสียงห้าวหาญอย่างนี้ อย่างนี้แล้วแล้วก็เป็นพวกกระเทยแท้ในทางพุทธศาสนาเราเรียกว่าพวกอุปโตพยัญชนะ อุปโตพยัญชนะนี่บวชไม่ได้ คนหนึ่งมีอวัยวะเพศสองอย่างในตัว คนหนึ่งเนี่ยห้ามบวชเด็ดขาดประเภทหนึ่ง บันดาบวชไม่ได้ บันดาได้แก่ประเภท ตอนเช่นว่าเป็นพวกขันทีไปตอนเสีย พวกตอนก็ห้ามบวชถือว่าเป็นพวกวิปริตเพราะพวกตอนเนี่ยส่วนมากจิตใจก็วิปริตไปหมด ถูกตอนพวกตอนเนี่ย พวกนี้ห้ามบวชครับ ส่วนที่ถามบอกว่ากรรมอะไรที่เป็นเหตุให้มาเกิดเป็นกระเทย ก็ต้องตอบบอกว่าถ้าเป็นพวกกระเทยแท้ตำราท่านบอกไว้ พระอรรถกถาจารย์แหละท่านบอกไว้เช่นว่าในสารถะ ในในในสารถสังฆะท่านนันทาจารย์ท่านบอกว่ากรรมที่ทำให้บุคคลเกิดมาเป็นกระเทยคือเป็นกระเทยแท้เนี่ย ได้แก่ข้อกาเมสุมิจฉาจาร ทำผิดลูกเมียเขา ไปทำผิดลูกเป็นชู้เขาถ้าผู้หญิงไปคบชู้ชาติหน้าผู้หญิงกลับมาเกิดมาเป็นกระเทยหญิงกระเทยหญิงนะ ถ้าผู้ชายไปทำชู้ผิดลูกเมียเขาเกิดมาเป็นกระเทย เป็นกระเทยแท้ตกลงกระเทยแท้เกิดเพราะกรรมที่ไปทำกาเมสุมิจฉาจารประการหนึ่ง แต่ถ้าเป็นพวกบันดอกพวกตอนล่ะเกิดจากตอนเป็ดตอนไก่ตอนงัวตอนควาย พวกนี้เกิดมาไปตอนชาติก่อนไปตอนเขาชาตินี้ก็ถูกเขาตอน เลยเป็นพวกขันเป็นขันทีไปเลยทีเดียวนี่ สำหรับพวกกระเทยเทียมนั้นน่ะพูดยากอุปกรรมเนี่ยดูยากเพราะตำราไม่ได้บ่งไว้ชัดเจนเท่าไหร่นัก ก็นอกจากสันนิษฐานนะครับ สันนิษฐานว่าพวกกระเทยเทียมนี่อาจจะเกิดจาก ปุเรชาติคนบางคนเกิดเป็นผู้หญิงตั้งหลายร้อยชาติ แล้วอยู่ๆพอชาติปัจจุบันเกิดเป็นผู้ชายมันปัจจุบันทันด่วนนักตั้งตัวไม่ทันไอ้ความเคยชินอบรมความเป็นหญิงแต่ก่อนๆมาติดมาเนี่ยอุปนิสัยใจคอพอชาติใหม่ร่างกายเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงก็มีผู้หญิงเกิดเป็นผู้ชายหลายพันชาติอยู่ๆก็เกิดเป็นผู้ชายในชาตินี้ตั้งตัวไม่ทันเนี่ยเหมือนกันไอ้ความไอ้ความเคยชินในชาติก่อนๆท่าทางที่เคยเป็นนักเลงในชาติก่อนๆมาตามติดมาชาตินี้เกิดมาเป็นผู้หญิงก็จริงแหละแต่อาการไม่ชายอกสามศอกพูดเองข้ากูมึงขึ้นเข่าขึ้นแข้งอย่างนี้อย่างนี้ก็มีเพราะน้ำมันพูดยากเนี่ยจะดูยากจริงว่าจะเป็นอะไรต่ออะไรแท้เนี่ย
อ่าแล้วก็ยังมีอีกว่า ผู้ที่ ตอนเนี่ยนะครับ
ทำไม
บาปไหม
บาปสิครับตอนน่ะ
ครับ
ถ้าตอนน่ะบาปแต่ว่าถ้าเป็นการผูกเพื่อจะไม่ให้มีลูกอีกต่อไปไม่บาปไม่ใช่ตอนแบบนั้นไม่ใช่ยังไม่ใช่ตอนนั้นยังบวชได้นะตามตามสัญญาวิธีสมัยใหม่ทำเพื่อจะไม่ให้มีบุตรต่อไปทั้งไม่ว่าหญิงว่าชายเนี่ยไม่ถือว่าเป็นตอนไม่ใช่ตอน แล้วก็บวชได้
และผู้ที่เป็นหมานนะครับ
เป็นหมันไม่หมันบวชได้ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย